สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงครับเจอกันในวันจันทร์ที่6พฤศจิกายน2566นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ Monday Night มีโปรแกรมลงเล่นกัน1คู่นะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเปิดบ้านเจอกับเชลซีครับคิกออฟกันในช่วงเวลาตี 3ตรงนะครับก่อนอื่นเลยฝากไลน์แอดด้วย @eak99 นะฮะจำไว้ให้ดีๆนะครับ @eak99 ไลน์แอดเพื่อเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันแลกเปลี่ยนข่าวสารวงการฟุตบอลหรือว่าจะรับทัศนฟุตบอลเพิ่มเติมก็สอบถามได้ทาง ไลน์แอดนะฮะเดี๋ยวขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะครับสเปอร์กับเชลซีนะฮะตอนนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยจ่าฝูงเปลี่ยนมือแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวานชนะก็แซงสเปอร์ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงก็มีอยู่27แต้มวันนี้สเปอร์เสมอไม่พอนะครับลูกได้เสียเป็นรองเยอะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องชนะสถานเดียวเพื่อขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับส่วนเชลซีอยู่อันดับที่12นะครับ10นัดมีอยู่12แต้มนะครับก็ต้องการที่จะเก็บ3แต้มเพื่อไต่อันดับของตัวเองเหมือนกันนะครับปีที่แล้วเจอกันที่สนามแห่งนี้เนี่ยท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ชนะไป 2-0 ฟอร์มหลังในบ้านดีมากครับสเปอร์ชนะ5เกมรวดทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มาวันนี้เชื่อว่าทั้งคู่น่าจะจัดชุดที่ดีที่สุดแน่นอนนะครับสเปอร์เกมรุกซอนเฮืองมินเจแมดดิสันคูลูเซฟสกี้แล้วก็รวมไปถึงริชาร์ลิซอนนะครับคู่กลางปาฟซากับอีฟบิสซูมาส่วนเชลซีเกมรุกมีไลฮีมเซอร์ลิงนิโคลัสแจ็กสันแล้วก็โคพาเมอร์3มิดฟิลด์มีเอนโซเฟอร์นันเดสมอยเซสไกเซโดแล้วก็คอนนอร์กาลาเกอร์ก็ชื่อชั้นไม่ได้หนีกันเลยนะครับชื่อชั้นในสูสีมากแต่ถ้าฟอร์มการเล่นตัวนักเตะระบบนะก็ต้องมองไปที่ทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์วันนี้ผมก็ชอบสเปอร์นะครับชื่อว่าเกมในบ้านที่เป็นจุดแข็งของสเปอร์ชุดนี้อังเก้ก็สามารถทำทีมได้ค่อนข้างแข็งแกร่งและเชื่อว่าเกมรุกอย่างซอนเฮงมินอย่างเจมส์แมดิสันแล้วก็ครูเซฟสกี้น่าจะฟอร์มดีอยู่แล้วก็ น่าจะเล่นงานแนวรับของทางด้านเชลซีได้ผมเชื่อว่าจะเป็นเกมที่มันค่อนข้างยากอาจจะเป็นเกมที่สู้กันสนุกแต่สุดท้ายแล้วทีเด็ดทีขาดเกมในบ้านความคมในแนวรุกผมชอบไปที่ทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์เชื่อว่าวันนี้ซอนเฮงมินเจมส์แมดิสันคูลูเซฟสกี้จะโชว์ผลงานดีแล้วก็จะพาทีมเอาชนะทางด้านเชลซีไปได้ในท้ายที่สุดนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่ศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับเกมระหว่างโฟซิโนเน่กับเอมโปลีนะครับโฟซิโนเน่อันดับที่13ส่วนเอมโปลีอันดับที่18ชื่อชั้นไม่หนีกันมากนะครับโฟซิโนเน่เล่นในบ้านก็ค่อนข้างไว้ใจได้อยู่ถ้าเจอทีมระดับเกรดล่างเกรดที่ต่ำกว่าวันนี้ก็ชอบไปที่โฟซิโนเน่เชื่อว่าน่าจะชนะได้พรีเมียร์ลีก ชอบสเปอร์เกาโชเซเรียอาชอบโฟซิโนเน่ครับฟุตบอลค่ำคืนวันจันทร์เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงไว้2ทีมนะครับใครอยากรับทัศนะเพิ่มเติมอย่าลืมแอดไลน์มานะครับ @eak99 ครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ